ดีค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ Breckenridge colorado นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เล่นสกีไม่ได้เล่นสโนว์บอร์ดเลย เพราะว่าดูจากภูเขาแล้วคือมันไม่มี หิมะเลย เล่นไม่ได้ก็เลยกะมา hiking ไปดูกันว่า เรา hike ขึ้นไปได้ยังไง แต่ดูเหมือนกับว่า มัน hike ไม่ได้นะ เพราะว่า แต่เราจะลองเอารถขึ้นไปดู เราดูสภาพพวกเราว่าจะไปรอดถึงแค่ไหน ไปดูกัน ยังไม่ได้ไปไหนเลยลื่นแล้ว What about พี่ลาบ It's good.
I don't think you want to walk.
เฮ้มันมีน้ำแข็งอ่ะ มันเดินยากอยู่เด้ มันชื่ออะไรนะหมู
Let's go eat
มันชื่ออะไรนะ ที่เนี่ยมันชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
นี่มากับเขานะไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย แล้วเราคือรองเท้าคือแบบว่า แพนด้า <laughs> ไม่พร้อมอ่ะ อีหมูกับพี่ไม่พร้อมอ่ะ
คือถ้าไหลลงมานี่ยาวเลยอ่ะ
ใช่
ขึ้นไปอ่ะ
แล้วมันหนาวมากอ่ะ
ลมวันนี้ลม
เออลมมันหนาวเพราะลมด้วย แล้วก็ ดูดิมันไม่มีหิมะเลยอ่ะ Breckenridge เป็นปีที่ไม่มีหิมะ
เราอัดเข้าไปในรถนี่แหละ ลองขึ้นดู
ลองเหรอ
I can sit with ยาย ยาย can sit with me in the front and then yeah, back there is
Okay.
Is big.
We'll try it. We'll try it.
Try it, try it.
ตอนนั่ง
ป๊าป๊าคะนั่งตักป๊าป๊าเหรอ
ตอนนั่งตักก่อน
เขาเจ็บเข่า
เราเล่น
พี่นุ่นจะนั่งตักยาย
พี่เก๋กับพี่นุ่น
เอ้ยพี่นุ่นจะนั่งตัก
See that Subaru? It has
ยายจะนั่งตักพี่นุ่น
snow tires.
This one.
Yeah.
นี่ก็โฆษณาจังเลย
เป็นในนี่ marketing ยาง <laughs> marketing ยาง ขายยางตลอด
หนาว
อู้บ่ไหวเด้อหนาวโพด อันนี้คือเราจะมา hiking แต่ว่า
ไม่รู้เกมมาดูเฉยๆมั้ง
อ๋อมาดูมาดู
เดี๋ยวนุ่นนั่งก่อนแล้วพี่เก๋
โอเค นี่คือเราจะเอารถขึ้นไปแล้วเราก็จะอัดกันไปหมดนี่
มานั่งนี่ไหม
ตรงนี้คน
นั่งได้ไหม
ลูกนั่งนี่ได้ไหม
มีกระบะ
ทำไมจะไม่ได้
โอเค
ได้อยู่นะ
Easy.
ได้ไหม
ไปไปไป
ระวังเข้า
ที่รัก
เออ
มึง you โหชีวิตทุกคนนะพี่ลาว you trust him
ก็ไปกันหมดนี่แหละ
ไปว่ะ
Hey, you got insurance, right?
Yeah, I got.
Don't worry, go like 90.
ที่รักอย่าขับเร็ว
เออ หัวหักหัวหัวหัวหักหัว
กูสูงกว่าเพื่อนนะ
Man.
No more speed. Don't slow down.
Don't slow down.
Don't slow down.
Huh?
More speed.
Yeah, this speed.
คันนั้นยังขึ้นมาได้เลยสภาพ
Adjust to the snow.
Yeah, that car's not gonna make it.
Oh shit, man.
That car's stupid.
Baby, don't slow down, okay?
No, it's two wheel drive.
It's two wheel.
โอ้อย่าติดลมนะ
เฮ้ยช่วยด้วย
ไม่ติด
แม่งไม่ไปไหนเลยอ่ะ
มันไม่ค่อยแบบเป็นสตาร์ทอะ
เฮ้ยเสียวว่ะ
มันเป็นขี้ดินน่ะ
ตอนลงอะกูเสียวไม่ลงไม่กลัวตอนขึ้นกูกลัวตอน
ยายกูสวดมนต์แล้วสัวพี่เก๋นั่งดิได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้
ไงที่ไป
ไม่ใช่แล้วหนูต้องก้มหัวตามเพราะว่าหัวหนูชน
กลัวมันเด้ง
โอ้ยตอนลงนี่ลำบากอยู่นะเนี่ย
ขึ้น เราขึ้นมาทำไมกันเหรอ เราขึ้นมาทำไมกันเหรอ
เป็นปีเกิด
มึงเรียกพี่ลาทำไม
When it's going down.
โอ้ย
เออ
ล้อใหม่มันทำมาแล้วเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
เหมือนมัน
โอ้
สักอย่าง
โอ้ยอย่าเลยวะ
กลับไหม
ขึ้นมาทำเฮียอะไรวะเนี่ย
ลาบ
ให้สุดก่อน
ลาบ
No, dead. Don't dig.
ฮะ
Don't dig.
ทำไงอ่ะ
Just slowly roll out.
ฮะ What?
No,
ค่อยๆไป
you're digging.
Should I do?
Can you turn your wheel?
ว่าลงดีกว่า
Is there a low gear?
Low gear ไหม
No. It's not.
There's only one drive.
Should I press like low or what?
Yeah. The fuck?
Or should I get down?
Don't worry. Just let it roll down a little bit.
ให้มันถอยนิดหน่อย
Yeah. No.
ฮะ
Let it roll down a little bit more.
คืออะไรวะ
ลง
ให้มันลง
ไปอีกนิดนึง
ให้มันไหลลงถอยหลังนิดนึง
ไปกว่านั้นอีกหน่อย
โอ้โหเหี้ยเสียว
ไม่ยอมลง มันไม่ยอมถอย
ปล่อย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 เอาเลยเอาเลย
เออ
อย่างนี้แหละ
โอ้ยเหี้ย
Don't dig.
ฮะ
Let me see how big a hole you dig.
เอาเปิดให้เพื่อนลงหน่อยเพื่อจะไปเช็คว่าเราขุดหลุมไปเยอะแค่ไหน
เพื่อนจะไม่อยู่บนรถ
เราควรลงไหมอ่ะ
นี่ตั้ง 20 นาทีเลยนะ
เออลงเหอะ ไม่ไปเหอะ ไม่ไปแล้ว
ไม่แต่ไปตรงเนี้ยจาก
แต่ตอนต้องก็กลับรถก่อน
Four wheel drive low, axle long.
เมื่อตอนนี้คืออะไรตอนนี้
Go back. Go back like 4 feet. Wait.
ยายกูไปแล้ว
กี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอยู่ในนี้แปดคน
Sit here and help him. Or you wanna sit there?
No, he can do it.
โอเค
ระวังด้วยระวังสองยาย
ระวังสองคนนะ
Hey, it's on axle lock. You
สองคนนั้นออกไปจากรถเด้อระวัง
Don't go too fast.
อีหลามันบ่ได้ดอก มัน
เฮ้ย
มันดัน
ยายยายยาย
เดี๋ยวรถถอย
Hey, hey, hey.
ออกมาจากรถออกมาจากรถ
It's fucking heavy. Don't do that.
นู่นออกไป ยายออกไป
ย
ายทำอย่างนั้นเดี๋ยวโดนรถนะออกไป
ออกไปที่อื่น
Go back.
พี่เราบอกให้
เราต้องไปอยู่ข้างเทิง
ค่อยๆปล่อยลงหน่อยนึง
มากลับรถตรงเนี้ย
เราขึ้นไปข้างบนดีกว่ามา มันขุดหลุม ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
กลัวมันไหลลงข้างล่างอ่ะ
ใช่ดิ อีกนิด มันจะลงไปข้างหลังแล้วนะ มัน
จะลงแล้ว เออหนูบอกแล้วว่าไม่ให้ถอยแล้วจะร่วงแล้ว
ชีวิตละ
กี่หมื่น
หาทำนะเราก็ได้
ลาบต้อง
มาทางนี้มาทางนี้
เดินไปตรงที่
ยายเขาหัวเราะกันหมดรถเลย หัวใจหนูเต้น110กว่าเลยหนูกลัว
มันเหมือนจะได้อยู่แล้ว
เฮ้ยมีน้ำตก
ได้อยู่
ไม่แล้วแม่ทำหน้าอย่างนี้ผัวบอกว่าดูหน้าเมียกูด้วย แบบไม่ต้องขึ้นมาแล้วเพราะติดแน่ๆขึ้นไม่ได้แล้วกูไม่ไปแล้วยายไม่ใช่หมายถึงว่ากลัวเขากำลังแบบว่ากลับเพื่ออยากขึ้น ก็คือถอยไปทีละน้อยทีละน้อย
ไปดูข้างหลัง
ดีกว่า
ย่ำย่ำแบบ
ขี้มึนเนาะ
แต่ละคน
เราทุกคนน่ะ
แต่ละคน
เฮ้ยไม่เป็นไรคันเดียวอัดกันได้ป่ะสัน
เฮ้ย
กูว่าถ้ามากันหลายคนนะเรียบร้อย
ถ่ายไว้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  ถ่ายไว้
หลายคัน โอ้ยดูอีนี่ก็
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ฟังถ่ายวิดีโอไว้ดิ
อีล่าอีล่าระวังระวัง
ถอยทีละน้อยดีกว่า
น่ากลัว ค่อยๆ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 ไป ยิ่งเจ็บเข่าต้องระวัง
จะขึ้นมาอีก
เอาเฮีย
ขึ้นมาทำไม ทำอะไรกัน ค่อยๆถ่ายลงไปเลยเดี๋ยวเดินไป
ว่าพี่ลาบังคับแน่เลย บังคับให้ขึ้น
จะม้วนกลับยังไงก่อน
ถอยลงไปเลยเดี๋ยวเดินไปนี่หลักถอยเบาๆนะ คุยถักหก
รองเท้าแต่ละคน
รองเท้าเย็นแล้วอ่ะ
รองเท้ากูเป็นรองเท้าวิ่งด้วยเปียกหมดเลยข้างหน้า โอ้ยฉี่จะแตก
ไปไป ค่อยๆไปเรา
หักหักหักไหมอ่ะ
หัก ต้นไม้ต้นไม้ เสียงชีวิต
แม่หันมาดูสภาพ
คือเราคิดว่าเราจะมาดูวิวสวยๆ
ก็คือ
แต่คือ <laughs> นี่คือสภาพที่พวกเราต้องกลับกัน เพราะว่ารถ
อยากลองรถ
ดูรอยรถดูรอยรถ performance truck ล้อเพิ่งเปลี่ยนเป็นล้อ snow ไทย
ลื่นลื่นลื่นไปเหยียบตรงนู้นไปเหยียบตรงนู้น
แม่แล้วหีให้กูเล่นสกีไม่มีแบบนี้เลยนะ
มันมาอยู่แถวนี้ เนอะน่าจะเอาสกีมาด้วยเนาะ
เอา
ไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเดินตามไป
ไปเลยดูสิ ไม่ต้องห่วงใกล้ตายแล้วไม่ต้องห่วง
เฉียงเดินเฉียงเดินเฉียง
เดินเหมือนเราเล่นสกีเออ
บันไดอะ
ไปให้ได้เลยไม่ต้องห่วงค่ะที่นี่
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออเออดีดีเด้อ
ที่มันไม่ได้แบบแบนๆ
เอาตรงที่มันเป็นแบบฟูๆอ่ะ
ตรงที่มันฟู
เออลาไปฟูๆไป
กูไม่มีเวลาด้วย
ยาย
จับแน่น ลื่นละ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 
ไปตรงที่ไม่ใช่ทางล้อน่ะ มาให้น้องทิพย์มาอยู่ตรงกลางเออ
ไปตรงที่มัน
ตรงข้างๆอ่ะมันเป็นร่องนะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ตรงข้างๆมันเป็นร่องนะ อย่าไปข้างๆเยอะ
ไอ้เหี้ย
รองเท้าคือ
รองเท้าคือไม่ได้อ่ะ
รองเท้าคือ
ลูกงี้กูใส่รองเท้าสโนว์บอร์ดมาดีกว่า
ตีน ตีนเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเก่งกว่าอยู่สบนสโนว์บอร์ดอีก
จิกอะจิก
เดินดี
ขาคุณจะ burn ถ้าคุณมาเดินเล่นบน snow
ๆจะเบิร์น
มันคงอยากถามกูว่ามึงนี่มึงเอ็กซ์ไซส์อยู่หรอ
ใช่
ว้า
วันทิ้งน้ำหนักลงมา
น้องงอข่าวย่างไงน้องค่อยๆอยู่ อ้าว
ทำไมลื่นบ่อยจัง
รองเท้ามันเป็นรองเท้าวิ่งไงอีกบักหลามันไม่เหมือนรองเท้าเราเด้รองเท้าเรายังมีอันนี้เด้ ยายลมออกแล้วเนี่ย
ลมตดอ่ะ
ลม เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า
ยายไม่แล้วไอ้ผัดกันลื่นไม่เท่าไหร่ถ้าลื่นพร้อมกัน3 คนนี่ตูดกระแทกเลยเด้อ
ไม่มีแพดด้วยนะไม่มีตัวรองนะ นี่ไงพี่ลาบชวนเรามา hiking
แต่คนที่ hike คือพวกเรา พี่ลาบชวนเรามา hiking สรุปคนที่ hike คือเรา5 คน
เพื่อความปลอดภัยของพวกเรา
ชอบใจเด็ดอะพี่ลาบนะเว้ย
เดินที่
บักหลาเราต้องหาที่ให้น้อง ไม่อยู่ตรงเรียบๆอ่ะ
นี่เรียบหมดเลยยาย
เออว่ะ
ยางหมดเลยนี่มาตรงกลางเลย
นี่น้องนอนเดินตรงนี้ตรงนี้
เออตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ยตรงนี้โอเคนะเนี่ยเขาเดินเรามาเดินนะ หมดละ หมดละลาย
ตรงนี้ค่อยๆนะตรงนี้ค่อยๆนะ
ตรงนั้นน่ะชัน ไปเดินตรงนั้นไหมล่ะครับโอ้โห
ไม่พี่ลงไปแล้วมันหลุบลงไปเลย
มัน หลุมใช่ไหม
ใช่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 
โอ้ย โกโก้ก็ลื่นนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่มีให้เดินแล้วไงตรงเนี้ย มันแบนหมดแล้วอ่ะ
สภาพ
โอ้ยมาเดินตรงนี้
ไม่มีสกีพักโหแล้ว
ลื่นไปหน่อย
ไอพีทเปลี่ยนรองเท้ากับพี่ไหม
พี่ว่ามันเกาะดีกว่า ลองไหม
ลอง
ลองดิ
มันจะหลุดไหม
ดีกว่าไหม
แล้วคนที่พยุงคือใส่
รองเท้าแบบ
ใช่รองเท้าแพนด้า
เตรียมลื่นเลย
เครื่องค่ะ
รองเท้าแกมันลื่นกว่า
โอเค เอออันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
ยาย คุณยาย
เรามา hiking กันนะทุกคน
น่าจะอีกไกลอยู่ น่าจะอีกไกลอยู่
ยังไม่ทันถึงรถคันนั้นเลย
ไม่
เออรองเท้าไอที่มันลื่นแต่ว่าได้อยู่
เออ
น้องในเปิ้ล
เดี๋ยวพี่เหยียบไปทางที่
ไม่นะน้องในเปิ้ลลมขี้แตกเลยเด้อ
แล้ว
โอ้ยปวดพี่โหดหมดเลยขนาดที่ทำ
คือวันนี้เราแบบว่าตั้งใจมากจะมาดูวิวสวย
พี่อันนี้ดีกว่าเยอะเลยอ่ะ
ทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ ให้พวกเราลงไปข้างล่างให้ได้
ดูทาง
เราหนัดละได้อยู่แต่ในรถน่ะสงสารมากเลย คงขี้หดตดหายหมดอ่ะ ไม่ใช่ พี่ผิวอะสนุก แต่น้องบ่าวอะใจเต้นแล้ว มึงคนขับมัน
แล้ว
ใช่อะดิ
พี่ลาบก็ you can do it, you can do it,
เออพี่ลาบ you money no you can do it you can do it
you can do it.
กูไหม
ยาย
จะช่วยแล้วจะแค่แบบว่า
โหตรงนั้นน้ำแข็งปะ
เออ มันเป็นน้ำแข็ง
ตรงนั้นอะ
ต้องแบบเอียงข้างไว้ไอ้ที่
ไม่ตรงนั้นอะที่ลงไปน่ะ
เยี่ยม
เราต้องเอียงข้างไว้ เราต้อง catching it อ้าว
ไม่อยากตรงที่มันเป็นฟูฟูอยากไปตรงนั้น
เอาล่ะเราสไลด์ลงไปเลยปะ
อย่าล้มนะอย่าล้มนะยาย
เออฟูฟูตรงนี้โอเคอยู่
เฮ้ยเขา
ติดลมเหรอไม่มีลมแล้วอันนั้น่อะ
ไม มีลมแล้ว
ลื่นลื่น เฮ้ยตรงนี้ก็ลื่นว่ะ
We go we love
ไปก็เวลารับ
หัวแบบใดลงก่อนเพื่อน
เออให้รถมันเบาจริง
เข้าใจอยู่
We go we love love love.
เป็นมีมไปหมดแล้วตอนนี้
ไปไหนก็ต้องมีตำนานกูก็งงมาก จริงๆทริปนี้ไม่มีแล้วนะตำนานอะมามีวันนี้แหละ
แบบเหงาๆแล้วนะแบบว่า
มัน
ก็ไม่ค่อยมีมันก็เป็นแปลกๆนะ
นี่ไงไม่เหงาเลย
มึงแล้ว snow ตรงนั้นเยอะมากอ่ะ
ใช่ ไม่พอลงจากรถปุ๊บอะมันยวบเลยนะ
อยากจับเรา
ครับครับ น้องอย่าเดินตรงๆสิลูก
เขาไม่มีทางเดินแล้ว
นี่ เหรอ
ลื่นตรงนี้
โอเค
เอียงข้างเอียงข้างไหม
โอเคโอเค
โอเคเนี่ยเห็นดินแล้วเห็นดิน
โอเค
ดินแล้วดินแล้วดิน
เอาไปมานี่มานี่มาดิน
โอเค
เฮ้ยได้หายใจแป๊บนึง
โอเค โอเค
นะ
เดินลงดีกว่าเดินขึ้นอยู่วะ
เช็คหัวใจเช็คหัวใจ เพื่อนเป็น
ผัวน่ะลงไปถึงข้างล่างแล้ว
เพื่อนตายตลอดไ
ยังเหรอ
เพราะว่ามันจะมีทางชันๆอยู่ตรงนี้
ป จากวันนี้โอ้ยจะ
เย้ จะมีเรา และนาย
ได้แล้วเหรอ
กลับเราได้แล้วเย้
ย่านได้ค่ะนี่ บัดทีนี้ตอนลงย่านได้บัด
งานตัวเนาะ
ลงรถเดียวคุณย่านแต่ว่าลงนิดเดียวมันลงนิด
เออ
ฟิล์มโซโล่แล้ว
ปีโซโล่
You can do it, you can do it, lock in.
ลักอิน อุ้ยเอาแล้วโกโก้จับมือ
เราเนี่ย
เราเดินแบบนี้ก่อน
มองทางนะสาว
ยายมาเดินแบบนี้ก่อน You can do it เออ
Yeah, lock in. <laughs> Yeah.
ไม่รู้อะเดินดินให้มันสุดเลยอะค่อยไปเดินน้ำแข็ง
อ๋อ มันรอเราเปล่า มันรอรับเราเปล่า
อุ้ยกูไม่อยากกูไม่กล้า
ไม่ใช่ติด
ไม่ขึ้นได้ไหม <laughs> เดินเอาได้ไหม
ตรงนี้แบน
ไม่ยอมลงนะถ้าเราไม่ขึ้นใช่ไหม
ตรงนี้ง่ายอยู่
โอเค โอเค โอเค
เวโกเวล็อบ
รับรับรับ
ดาวมอเป็น
the moment
ก็ตะเกตตะโกย
the moment
ก็ตะไปก็ตะไปโกเด่น
go in
โห
up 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 the
บับปดาโบย
boy
เริ่มใหม่นะหนึ่งสองสาม
We go we love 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 so the moment we go go then we go go
เออ
up up up
ลื่นนะคะ
อ้าวมันไม่ขึ้นนี่หว่า
เฮ้ย ไปเลย เดี๋ยวเดินลง ไปเลย เบานะ บ๊ายบายนะ เฮ้ย ตรงนี้ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เออ มันไม่ชันมันเดินง่าย
เบาเลยมันชัน
แต่ว่าเราต้องจับมือกันไว้นะ
ใช่
อย่าให้ใครล้มเด็ดขาด
เคยเห็นแก๊งเด็กอ้วนป่ะเดี๋ยวมาดิมาด่า
เฮ้ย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 
เฮ้ย ไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ เมื่อกี้หน้าเสียเลย
เมื่อกี้เกือบล็อกเอาท์
กูขยายรองเท้าพี่ทิฟฟอนเรียบร้อย
ไม่เป็นไรพี่พิวใส่
พี่พิวตีน8.5เอง หนูตีน9.5
เอาถึงแล้วเหรอ
10
ถึงแล้ว
อ้าวแล้ว
เราขึ้นมาแป๊บเดียว
อ๋อเพราะว่าเดินอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้เขาก็ขึ้นมาแล้วเขาก็ถอยลง
เขาก็ไม่ไหว
ยิบเลย
เจ๊ก็ทำ
อุ้ยตาย โอ้ตายเฮ้ยค่อยได้หายใจหน่อย
หัวใจได้เท่าไหร่ ระวังนะระวังนะ อย่าประมาทไปนะยังไม่สุดนะยังไม่สุดนะ
ยังไม่สุดยังไม่สุด
อย่าประมาทนะเออ
ตรงนั้นน่ะน้ำแข็งเลย เวโกเวลับ เออ
ไปหาข้าวกินเถอะ
เออไม่
เหลือพลังงานเยอะ
ขอกินน้ำด้วยกรีดเยอะ เออ ตรงนี้แหละ แข็งแข็งนี่แหละ
อันนี้แหละลื่นนะ อันนี้แหละลื่นเนี่ยของจริง
กูนึกถึงหน้านิปปอนปีที่แล้วเลยมึงเอารองเท้ากูแม่รองเท้ากูไม่ลื่นฟรึบ กูเลย
เฮ้ยพี่มีรองเท้าอักไม่เป็นไรอัก
โอ้ขนาด snow ไทยยังขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ
So scary
snow ไทยยังขึ้นไม่ได้เลย
เฮ้ย
Oh, you change shoes?
Yeah, because this was too slippery.
That one so slippery.
เฮ้ย
ไปอีกไหม ไม่เอาแล้ว
บายบาย
ไหล พี่มึนไหลไปหาเฟอกินดีกว่า
เฮ้
อ๋อมันเป็น all terrain พี่นุ่นไม่ใช่
ในที่สุดเราก็ลงมาได้
อ๋อแค่เปลี่ยนเนาะเพราะว่านั้นมันล้อเก่ามันไม่มียางแล้ว
ทุกคนปลอดภัยดี
มันไม่มีดอก
all terrain มันไปพวกเดินพวกอะไร
ผมว่าการ hiking ของเราวันนี้ <laughs> ได้แค่นี้จริงๆ เย็นนะ แล้วดูพื้นมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันขึ้นไปไม่ได้ นี่ขนาด รถนะ รถเป็นแบบอย่างเงี้ย รถทับคันใหญ่ยังขึ้นไม่ได้เลย <sighs> กว่าจะลงกันมาได้ <sighs> ลุ้นกันเลยอะลุ้นกันอะ เดี๋ยวถ้าใครดูคลิปนี้แล้วแบบว่ามาแล้วก็อย่าทำแบบนี้นะ <laughs> มันอันตรายอยู่นะ แล้วมันติดลมอะมันไปต่อไม่ได้ แล้วดูดิภูเขาแบบแทบจะไม่มีหิมะเลยอะ เออ แต่บนภูเขามันก็จะเป็นแบบน้ำแข็งอย่างเงี้ย แล้วมันขึ้นยากมากเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนนะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนะจ๊ะ